จัดตาราง ไอ เอฟ ทำยังไงนะครับ ตาราง ไอ เอฟ จัดไม่ยากนะครับ เราต้องมารู้ก่อนว่า ไอ เอฟ เนี่ยคืออะไรนะครับ ไอ เอฟ เนี่ยคือการลดน้ำหนักนะครับ โดยเป็นวิธีการที่เราหยุดกินเป็นช่วงๆนะครับ ทีนี้เราต้องย้อนกลับไปครับทำไมเราต้องหยุดกินเป็นช่วงๆและหยุดกินเป็นช่วงๆหมายความว่าไงนะครับ การที่เราอ้วนนะครับ เกิดจากที่เรากินอาหารที่มีแป้งและน้ำตาลเยอะนะครับ และแป้งและน้ำตาลที่เกินไปเนี่ยก็จะไปสะสมเป็นไขมัน อันที่สองคือเรากินอาหารที่มีไขมันเยอะ และพวกไขมันพวกนี้ก็สามารถไปสะสมเป็นไขมันได้ อันที่สามนะครับคือเรากินไม่ได้หยุดเลยนะ และถามว่าทำไมกินแล้วไม่หยุดเนี่ยมันจะเกิดปัญหาให้เราอ้วนได้ยังไง ที่เราอ้วนนะครับ เพราะว่าช่วงที่เรากินนะเราจะใช้พลังงานจากอาหารที่เรากิน อาหารที่เรากินเนี่ยถ้ามันมีพลังงานเหลือนะหรือว่าสารอาหารมันเหลือนะก็จะเก็บไปในรูปของไขมันนะแป้งและน้ำตาลนะครับ ตัวน้ำตาลเนี่ยดูดซึมเข้ากระแสเลือดเลยนะส่วนตัวแป้งเนี่ย จะต้องย่อยก่อนให้เป็นน้ำตาลนะและดูดซึมเข้ากระแสเลือดนะร่างกายก็จะใช้พลังงานจากน้ำตาลในเลือดนะเพื่อเป็นพลังงานให้กับเซลล์ต่างๆนะครับเมื่อพลังงานที่มีในเลือดนะหรือว่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงนะร่างกายจะไม่ทิ้งไว้อย่างนั้น ไม่ทิ้งไว้ในกระแสเลือดนะครับร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันนะครับและก็ไปสะสม ในส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นพุง หน้าท้องใต้ผิวหนังต่างๆ ทั้งต้นแขนต้นขานะครับ ตัวคอตัวเหนียงตัวสะโพกนะครับ พวกนี้เป็นไขมันที่สะสมในร่างกายเพื่อที่เราจะใช้ช่วงที่เราไม่มีอาหารกินครับ ทีนี้สมัยก่อนนะครับ เรากินข้าวเป็นมื้อครับ กินเสร็จแล้วเราก็หยุดกินครับ ก็ไปทำงานใช่ไหมครับ กลางคืนกินมื้อเย็นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไม่มีขนมครับ ไม่มี อ่า ไลน์แมนไม่มีแกร็บไม่สามารถกินอาหารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ครับ จะต้องวางแผนการกินเป็นมื้อนะครับ และเช้ามาก็ค่อยกินถูกไหมครับ ช่วงกลางคืนก็ไม่มีน้ำหวานกินครับ กินแต่น้ำเปล่า พวกโค้กเป๊ปซี่นะครับ หรือว่าชานมชาเย็นที่ใส่น้ำตาลพวกนี้จะไม่มีเลยนะครับ ก็เลยมีน้ำหนักที่ปกตินะในคนสมัยก่อน เพราะว่าหยุดกินเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงที่หยุดกินก็คือช่วงระหว่างมื้อครับ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างมื้อเย็นไปถึงมื้อเช้าของอีกวันนะ มื้อเช้าไปถึงมื้อกลางวัน หรือว่ามื้อกลางวันไปถึงมื้อเย็นนะ พวกนี้คือช่วงที่เราหยุดกินนะ หรือว่าเราเรียกว่า intermittent fasting นะครับ เวลาเรากินไม่หยุดกินตั้งแต่เช้าไปถึงเย็นนะครับ ในช่วงระหว่างมื้อก็กินน้ำหวานนะ เวลากินเข้าไปเนี่ยร่างกายก็จะสะสมไขมันตลอดครับ ร่างกายจะไม่ทิ้งระดับน้ำตาลสูงๆไว้ในเลือดครับ เพราะจะทำให้เป็นเบาหวานครับ เกิดไขมันสะสมเยอะกว่าการดึงไขมันสะสมมาใช้นะครับ เพราะร่างกายจะดึงไขมันสะสมมาใช้ก็ต่อเมื่อเราหยุดกินนะ หยุดกินไม่มีอาหารละหรือว่าเก็บอาหารไปเป็นไขมันหมดแล้ว ร่างกายถึงจะไปดึงไขมันสะสมมาใช้ครับ ทีนี้มาดูว่าในแต่ละวันครับ ถ้าเราตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับ แล้วเรากินตั้งแต่เช้าเลย มื้อเช้าไปมื้อกลางวันเนี่ยก็ไปกินนมกินน้ำหวานนะครับ จิบชา เย็นชาหวานนะครับ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำผึ้ง ใส่อะไรก็ตามที่มันมีพลังงานนะครับ ก็จิบไปเรื่อยๆครับ จนไปถึงมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงก็จิบไปอีก หรือว่ากินผลไม้อีก ของหวาน เค้กเบเกอรี่ ขนมกรุบกรอบ จนไปถึงมื้อเย็นนะครับ ก็กินอีกนะครับ มื้อเย็นไปถึงมื้อดึก มื้อดึกไปถึงมื้อค่ำนะครับ มื้อค่ำไปก่อนนอนนะครับ ก่อนนอนกินนมอุ่นอีก ช็อกโกแลตอุ่นอีก อะไรพวกนี้ครับ กินตั้งแต่ตื่นจนไปถึงนอนครับ ถ้าใครนอนดึกนะครับ หรือว่านอนน้อยนะ รวมแล้วเนี่ยระยะเวลาที่กินเนี่ยมากกว่าระยะเวลาที่ไม่กินนะครับ แปลว่าอะไรครับ ก็คือระยะเวลาที่สะสมไขมันมากกว่าระยะเวลาที่ดึงไขมันสะสมมาใช้ ดังนั้นเราก็อ้วนครับ เพราะไขมันสะสมเยอะกว่า ดังนั้นรวมแล้วนะก็ทำให้มีไขมันสะสมในแต่ละวันเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ไอ เอฟ ก็คือการหยุดกินครับ หยุดกินเพื่อให้ร่างกายมีเวลาที่หยุดกินมากกว่าเวลาที่กินในแต่ละวันครับ พอหยุดกินนะครับ ร่างกายก็จะไปดึงไขมันสะสมมาใช้ครับ ก็ทำให้ไขมันสะสมเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆครับ นี่คือหลักการของ ไอ เอฟ นะครับ และทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ เราก็ไปดูนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยเรากินอาหารมื้อไหนบ้างครับ เป็นมื้อนะครับ อย่าไปนับไอ้ระหว่างมื้อ อย่างเช่นอาหารอะไรที่มันมันไม่ใช่มื้อครับ อย่าไปนับ ให้นับเป็นมื้อครับ อย่างเช่นเรากินมื้อเจ็ดโมงนะครับ แล้วเรากินระหว่างมื้อไปเนี่ย อันนี้ไม่นับครับ มื้อเจ็ดโมง มื้อเที่ยงไปกินเที่ยงใช่ไหมครับ มื้อเย็นไปกินสี่โมงอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณนี้ครับ เราจะกินเป็นมื้อพวกนี้มันจะไม่ค่อยเกิน สิบสอง ชั่วโมง ถ้าเรากินไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมง หรือว่ากิน สิบเอ็ด ชั่วโมงอย่างเงี้ย แต่ว่าใน สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ยเราแบ่งเป็นมื้อนะครับ และระหว่างมื้อให้กินแต่น้ำเปล่า ถ้าจะกินชาหรือว่ากาแฟเนี่ยห้ามใส่น้ำตาลนะครับ ถ้ากินน้ำอะไรก็ได้ที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ หรือว่าน้ำที่ไม่มีพลังงานนะครับ พวกนี้ในระหว่างมื้อเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการหยุดกินด้วยนะครับ ทีนี้มื้อเย็นจนไปถึงมื้อเช้าของอีกวันเนี่ยแหละครับ เกิน สิบสอง ชั่วโมง แปลว่าอะไรครับ เรามีระยะเวลาการกินในระหว่างวันเนี่ยน้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ถ้ารวมกันแล้วเนี่ยระยะเวลาการกินน้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมง การดึงไขมันสะสมมาใช้มากกว่าการสะสมไขมันเข้าไปในร่างกายครับ น้ำหนักก็จะลงจากการดึงไขมันสะสมมาใช้เนี่ยแหละครับ สรุปนะครับ ตาราง ไอ เอฟ เนี่ยเรามีมื้อกี่มื้อนะครับ ก็เซตไปนะครับ อาจจะแบ่งแค่ไม่เกิน สาม มื้อต่อวันนะครับ ต้องหยุดกินมื้อสุดท้ายจนไปถึงมื้ออีกวันเนี่ยให้มากกว่า สิบสอง ชั่วโมงครับ จะทำให้เราสะสมไขมันนะครับ น้อยกว่าการดึงไขมันสะสมมาใช้ น้ำหนักจะลงครับ แล้วก็ทำตามนี้นะครับ ในแต่ละวันทำไปเรื่อยๆครับ น้ำหนักจะลงช้ากว่าการลดวิธีอื่นครับ แต่ลงและยั่งยืนจะไม่โยโย่ครับ แต่ทีนี้การปรับสารอาหารในแต่ละมื้อนะก็จะมีรายละเอียดเองนะครับ สามารถเข้าไปดูในช่องนะของหมอวัชได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะพูดไว้ในหลายๆคลิปนะครับ แล้วก็ลองไปปรับใช้นะครับ